เกิดในครอบ
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้พบกับผมนะครับอยู่กับรายการครัวอินดี้ครับกับผมเชฟสมรักครับ วันนี้เมนูที่เราจะมาทำก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับชื่อว่าเมนูทงคัตสึราเมงนะครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ
คอนโดกว่าจะได้โทรศัพท์ไอโฟนดูหนังที่ซีนีเพล็กซ์เดินเล่นกันที่เซ็นทรัลเวิลด์ หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลย
ครับขั้นตอนในการทำทงคัตสึราเมงนะครับอันดับแรกก็ต้องลวกเส้นก่อนนะครับผม ตั้งน้ำให้เดือดนะครับแล้วเราก็เอาเส้นราเมงลงไปลวกนะครับผม
กับรักที่ทรหดเกินไปกับคนคนหนึ่ง ตกเย็นต้องไป
ครับขั้นตอนที่สองนะครับก็คือ หลังจากที่เราได้เส้นแล้วอ่ะเราต้องทำหมูให้สุกก่อนครับผม พร้อมกับทำน้ำซุปนะครับผม
อยากไปเหลือเกิน
ใส่ไฟเลยนะครับแล้วนำหมูที่เราหั่นไว้ ลงไปครับผม
อยากมีชีวิตรุ่นใหม่ตรงเข้าไปที่ Power Buy หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยบานในธนาคารเท่าไหร่ ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหม
พอน้ำเริ่มเดือดเสร็จแล้วนะครับผมก็เติมนมสดลงไปนะครับผม
โหดเกินไปกับคนคนหนึ่ง
ไม่ต้องใส่เยอะนะครับผม ขั้นตอนที่สามนะครับผมเราก็เติมผักลงไปนะครับพร้อมกับเติมเครื่องปรุงรสนะครับผม
ก็มันรักจริงมาจากดวงใจไม่เคยสนใจลำบากยังไงก็เลยต้องมาพิสูจน์ไม่ว่าจะเป็นเงินเท่าไหร่
เครื่องปรุงเราเป็นเครื่องปรุงต้มยำนะครับผม
หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอก
ครับพอน้ำต้มยำเริ่มสุกแล้วนะครับผมก็ ปิดไฟก่อนครับ แล้วก็ตักใส่ถ้วยนะครับพร้อมกับใส่ไข่ต้มที่เราเตรียมไว้นะครับผม
โหดเกินไป กับหัวใจของคนคนหนึ่ง
ครับ แล้วนี่ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับ ที่ทุกคนสามารถทำทานเองได้ที่บ้านนะครับผม สัปดาห์หน้านั้นจะมีเมนูอะไรนั้น ทุกคนรอติดตามได้นะครับ ส่วนวันนี้กับผมเชฟสมรักขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยบานในธนาคารเท่าไหร่ ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหมกับรักที่ทรหดเกินไป โหดเกินไปกับคนคนหนึ่ง ก็มันรักจริงมาจากดวงใจไม่เคยสนใจลำบากยังไง